เราภูมิใจในพวกคุณทั้งสี่คนที่พยายามทำอย่างเต็มที่แต่สำหรับการแข่งขันตำแหน่งของผู้ชนะย่อมมีเพียงคนเดียวเท่านั้น ซึ่งจานที่ทำออกมาได้ดีที่สุดจะได้รับสิทธิพิเศษในครั้งนี้
แอบหวังว่าจะได้ที่หนึ่ง
จากที่ผมชิมทุกอย่างในองค์ประกอบผมว่าผมก็น่าจะได้
ภาวนาให้ไม่ใช่พี่มอสคนเดียวถ้าเขาเป็นคนคุมเกมเขาก็จะต้องแบบแกล้งเราแน่ๆเลยอะ
และจานที่ดีที่สุดในรอบนี้ก็คือ พิชครับ
เฮ้ยของมันมาว่ะจริงมันมานานแล้วแหละมาเพื่อชนะตัวเอง happy
พี่พีทนี่น้องนะ
และการแข่งขันในรอบนี้คือบททดสอบความคิดสร้างสรรค์หรือ Invention Test เนื่องจากคุณเป็นผู้ชนะในรอบกล่องปริศนาคุณจะได้รับสิทธิพิเศษ ที่เหนือความคาดหมาย เกมการแข่งขันในรอบนี้อยู่ในกำมือของคุณแล้ว
พี่เป็นศัตรูเขาไปเลย
สิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับก็คือสามารถตัดสิทธิ์สองคน ที่จะไม่ให้เชฟที่ปรึกษาเข้าช่วยเลย ตลอดการแข่งขันรอบนี้
โอ้โห โอ้โห ตัดสิทธิ์การช่วยเหลือของเชฟที่ปรึกษา
ใจร้ายไปเปล่า
แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วกัน
พี่จะเลือกตัดสิทธิ์ใคร
คนแรกเนี่ยยังไงต้องโดนก่อนเลยครับ พี่มอสครับ
เยี่ยมมากเลยพิษ
โดนไปก่อนเลยครับ
สุดยอด
คุณตัดสิทธิ์มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยไปเลยนะ
ถ้าเกิดจะให้ผมตัดผู้หญิงสองคนก็จะโหดไปซะหน่อยผมว่าตัดพี่มอสน่าจะเป็นทางเลือกที่น่ารักที่สุดแล้ว
เยี่ยมมากเลยผมก็เป็นน้องจริงๆเลย
แต่อีกคนนึงอ่ะ ก็ต้องเป็นผู้หญิงอยู่ดีอ่ะ
ครับอันนี้แหละลำบากใจสุด
หรือ
ตัดตัวเอง
จะตัดตัวเอง
หล่อเลยนะ
อุตส่าห์ตั้งใจทำอาหารคือตัวเองก็ยังเอาไม่รอดเลยพระเอกเกินไปเป้า
งั้นจะตัดใครคะ
ยากมากเลยอ่ะ ตัดพี่ตองแล้วกัน
โอ้โห พี่ตอง
พี่ตองเคยได้จานที่ดีที่สุดแล้ว
คิดไว้อยู่แล้วว่าต้องเป็นเราโดนตอนนั้นทำใจแล้วพยายามนึกเมนูว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ไหมพี่ตองโอเคนะ
แสดงว่าคุณกลัวเขาจะชนะคุณอีกคนหนึ่งแล้วใช่ไหม
พี่พีทอยากรู้ว่ามีความรู้สึกกลัวหนูบ้างไหมคะ กลัวหนูชนะอะไรอย่างเงี้ย
กลัวกลัวกลัวหนูทำมีดมีดบาดมือ
เราได้เตรียมวัตถุดิบหลักเอาไว้ให้พวกคุณอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตของ MasterChef เนื่องจากในครั้งนี้วัตถุดิบหลักค่อนข้างยาก เราเลยจะให้คุณใช้เวลาอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตของ MasterChef ได้นานถึง สิบ นาที
โอ้ยมันต้องอะไรยากๆแน่ๆเลยอ่ะแต่ว่าเท่าที่แอนดูมาไม่เคยมีสิบนาที
อุ้ยวันนี้ใจดีจังเลยอ่ะ
อยู่ในห้องซูเปอร์มาร์เก็ตได้นานถึงสิบนาทีมันนานมากอ่ะมีกลิ่นมีกลิ่นแปลกๆ
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญค่ะ
Haley Konya, H group.